โอเคครับ สวัสดีครับนั่นครับนี่กับ การเปลี่ยนช่องจาก Vicky Channel ชื่อเก่าผม เป็น VickyMan Channel นะครับ เป็นชื่อใหม่ของผมนะครับ โอเค M A N S ตัน Visible to public Nickname วิกแล้วกัน ขอดูกัน อืม เอาอันนี้แล้วกัน โอเคครับ ไม่ครับแม่ โอเค โอ้อี เอาวิกแบบนี้กัน เอ้า ลืม <laughs> กึกกึกเอ้าแม่แม่แม่ เดี๋ยวเขาจะวงเล็บให้ ตอน โอเค อันนี้แล้วกันครับ ชื่อนี้แล้วกันครับ ก็เซฟครับ โอเค โอเค name policy ครับ โอเค เพราะฉะนั้น VickyMan Channel แบบนี้แล้วกันครับ โอเค ได้แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ